จัดเลย
ใหญ่ทีเดียว เอาให้เฟี้ยมันแล้วเนี่ย
ไอ้ตั้มไม่อยู่อ่ะโอเคคนดูขอคนละหนึ่งหัวใจคนหัวใจถึง 1,000 หน่อย หัวใจถึง 1,000 หน่อยครับหัวใจถึง 1,000 หน่อยครับ
เราไม่เคยพลากจากกันเลยนะ
ใช่ครับ
เอาเลยครับเด็กๆวันนี้เด็กๆครับสู้ๆนะครับผมสู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ
สินหายไปไหนวะน่ะ
อยู่นี่
แล้วไม่ใช่เหรอ
คนไหนพี่บอลนะ
พี่อยู่นี่พี่หัวมาป่าอยู่หน้า
โอเค
อุ้ยเสียงเชี่ยแล้ววะไอ้สัตว์ ไอ้ทำไมนักเรียนเรามันเยอะจังวะนักเรียนเราแม่งมีเป็นร้อยเลยว่ะฝูงซอมบี้ว่ะ ไอ้เหี้ยทำไมนักเรียนเรามันเยอะจังเลยอ่ะเกินไปเฮีย ไอ้เหี้ยตั้มมันก็เปิดไม่ได้ของดีๆ
นำเลยเอาลุย โบโบ
ไอ้วันนี้บางบอลต้องเฉิดด้วย
เอาสวัสดีครับเด็กๆใช่ไงเดี๋ยวผมทำพานำทีมชนะเองทุกคนไว้ใจผมได้ครับวันเนี้ยไอ้ตีเพื่อนผมไม่อยู่เดี๋ยวผมดูแลแทนเอง
ได้เวลาเฉิดของเองละ โอ้โหไอ้ตีซะด้วย
ไม่เพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกันครับเพื่อนกันเพื่อนกันปกติเรียกกันแบบนี้ไง
นายกคะย้ายโรงเรียนตรงไหนคะ
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
เสียงไม่ได้โทรศัพท์แล้ว
คุณมั่นใจผมหน่อยสิ
ไม่อะ
ไม่ขนาดตีเอาง่ายตียังเชื่อในตัวผมเลยอ่ะ แล้วพวกนี้มายืนทำอะไรครับเนี่ยไม่ไปจัดแถวอะครับฮัลโหลหนุ่ม ระเบียบเรียบร้อย
น้องจัดแถวตอนนี้ชั้นปียังมั่วเลย
ดูดิโอ้โหแล้วแม่งเรียนชั้นปีอะไรน้องๆครับจัดแถวตามชั้นปีครับน้อง
แล้วปี2กับปี3อยู่ตรงไหนล่ะครับ
ปี2กับปี3ก็อยู่ด้านหน้าครับต่อจากปี1อะครับ
ปี6ปี1ยังไงครับพี่
ปี6ไม่มีครับมีแต่ปี5ครับเนี่ยต่อเลยครับน้องต่อเลยครับ
ปี7มีไหม
เฮ้ย
พี่ชายอยู่ไหนเนี่ย
ผมต้องใช้ม.44พวกคุณเลยนะเอาครับเราต่อแถวเลยครับเฮ้ยโรงเรียนเราไม่มีความเป็นระเบียบเลยอะ
ธรรมดาครับ
ใจเย็นๆครับ
นะครับผมเอาเลยครับต่อแถวตามชั้นปีนะตามชั้นปีนะทุกคนตามชั้นปีนะ
อยากจัดนานเลยอยากตีแล้วอยากตีแล้ว
ใจเย็นครับใจเย็นรู้อยู่ว่าเลือดมันร้อนครับวันนี้เราชนะอยู่แล้วโรงเรียนเราชนะอยู่แล้ว โอเคปีหนึ่งปีนะไม่ปีหนึ่งอยู่ตรงนี้ปีหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับปีหนึ่งมาแรกสุดตรงนี้แล้วก็ปีสองแล้วก็ปีสามครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนแล้วสวัสดีว่าไง
อยู่แล้วเนี่ยวะ
มานี่ไงมาดูแลแทนเพื่อนตีไงไอตีไม่อยู่ไอตีไม่อยู่ไอตีไปแข่ง
ไอ้บอลมันขี้โม้
ไอ้บอลมันขี้โม้
เอาเลยครับเอาเลยครับหนุ่มเอาเลยปีหนึ่งปีสองปีสามครับปีสองถ้าแถวเกินตัดเป็นสองแถวได้ครับให้มันไม่ยาวเกินไปครับ
อ๋อสวัสดีค่ะมาผิดที่ค่ะขอโทษที
เอา
เปิดเลยไหมครับเปิดเลยไหมครับ
เอาเจอ
เลยครับเปิดเลยครับ
อยู่ในความสงบอยู่ในความสงบครับอยู่ในความสงบครับ
รถหาย
อยู่ในความสงบครับผม ไอ้แถวไหนยาวเกินไปตัดเป็นสองแถวนะผมว่ามันจะดูโอเคกว่าไอ้นี่มายืนทำอะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มหมวกแดงเนี่ย
สวัสดีครับ
ไอ้รถหนูหายอ่ะ
ครับ
เอาเลยครับเฮ้ยแล้วคุณโรงเรียนไหนเนี่ยครับคุณมาไหนเนี่ยหลงป่าปะเนี่ย
ไม่หลงอ่ะ ไม่มีรถใครพอมีรถให้ยืมไปได้ไหมคะ
ใครก็ได้ส่งไปก็ได้ครับ
ใครเอารถให้ไอ้รถมีใครปลดล็อกให้บ้างเอาให้เขาไปหน่อยดิ
รถโดน
นายแรปไปแรปครับไอ้แรปอยู่นู่นนะครับวิ่งอยู่นู่นอ่ะ
แอปไปส่งที่โรงเรียนหน่อยมาผิดที่
เร็วมาฟังแป๊บนึงไปพูดทีเดียว
พระเจ้าขอรอดนะครับพระเจ้าขอรอดนะ
โอ้ย
กูรู้สึกว่ากูเป็นแบบ
แล้วหลอดอ่ะ
เป็นแบบพวกแบบท่านประธานใหญ่ว่ะ
คนนี้นอนชักเลยครับ
หลอดนะขาวหลอดนะขาว
เลือด
โอเคตอนนี้แถวเราเริ่มเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเด็กๆทุกคนน่ารักกันจังเลยเนี่ย
เงียบเงียบก่อนวันนี้ตีไม่อยู่นะตีไปแข่งนะอาจจะไม่ใครดำนะแต่ว่า สิ่งที่จะเล่นต่อไปนี้มันเป็นเหมือนค่อนข้างรูปแบบใหม่ซึ่ง ใช้ความสามัคคีด้วย
อันนี้เราต้องฟังเพราะผมไม่รู้เรื่อง
มันอาจจะลดปัญหาการหน่วงลงได้เยอะมาก แล้วก็การมองเห็นตัวนี่จะอาจจะเป็นศูนย์ คือกดแบบขึ้นมาดูเราจะเห็นธงสีน้ำเงิน3ธงเห็นไหม
ครับเห็นครับ
มีธง1ธง2ธง3นะครับก็คือธง3ธงเนี้ย ตอนนี้มันเป็นพื้นที่โล่งๆอยู่มันจะไม่มีอะไรคือมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบว่า
เหมือนแข่งอีสปอร์ตปะวะ
จุด ถ้าตีง่ายในรูปแบบของอารมณ์หนังจีนก็จะเป็นป้อม3ป้อมทั้งหมดของเราที่เราต้องป้องกันหรือบุกเขา คือ เราต้องแบ่งทั้งหมดทั้งโรงเรียนเป็น3กลุ่ม เพื่อเล่น ก็คือว่าเดี๋ยวจะให้ปี5เป็นคนแบ่ง เพราะปี5อาวุธอะค่อนข้างเยอะ ปี5อะไรเงี้ยเพราะปกป้องธงหรือปกป้องอะไรเงี้ยมันต้องใช้พวกปากฉลามพวก
ก็ต้องใช้ผมอยู่แล้วเพราะผมเป็นตัวอันหนึ่งเลยผมเป็นตัวขุนศึก
ก็คือแบ่งเท่ากันทั้งหมด3ธง3โรงเรียนเอ้ย3ธง3กลุ่ม สามารถสื่อสารสามารถ ตั้งหัวหน้ากลุ่มของแต่ละกลุ่มได้เช่น กลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3ก็คือหัวหน้า
กูว่าแบ่งไปกลุ่ม2กลุ่ม3หมดถ้ากูอยู่
ทั้งโรงเรียนนะครับเวลาตายของโอยะจะมาเกิดที่นี่ จะมาเกิดที่นี่เท่านั้นนะ นี่เรามีจุดฟ้าคือเบิกรถ คือ
คล้ายๆอีสปอร์ต
โรงเรียน ไม่เหมือนครับไม่เหมือน รถทั้งโรงเรียนจะมีทั้งหมด30คัน คันหนึ่งมันจะหายทุก15นาทีหรือเราลงจากรถทั้งหมดถึงจะหาย cooldown 15นาที
ขุนศึกอัศวินต้นปะ
อย่างประหยัดนิดนึง มันจะมีรถสำหรับ
รถทั้งเรียนจะมีแค่30คัน
ก็คือรถเอาไปบุกได้มันนั่งได้ทั้งหมด11คน ห้ามใช้รถส่วนตัวนะครับจะใช้รถอันนี้เท่านั้น ก็คือว่าไปส่งคนกันได้เช่นกลุ่มหนึ่งมี40คนใช่ไหม3กลุ่มทั้งหมด120คน
เดี๋ยวผมลุยเดี่ยวเองงานแน่เดี๋ยวผมลุยเดี่ยวเองผมจะเอาธงมาให้แก๊งเอง
10คนหรือ
คือมันเหมือนอาการแบบง่ายๆเอาง่ายนะมันจะพูดให้ดูยากทำไมวะก็แค่แบบนี่ป้องกันแล้วก็เดี๋ยวกูบุกเองแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูบู๊คนเดียวเองเนี่ยแถวเนี้ยกูแหลกเลยแถวเนี้ยกูเอาแหลกเลย
20คนเนี้ยก็ไปถมธงสีดำของชุดนึงเลย อะไรประมาณเนี้ย
เข้าใจ
ก็คือว่า เวลาเกิดจะมาเกิดที่นี่ กูดาวกันเกิดประมาณ1นาที แล้วก็เรื่องธงจะไม่มีหายนะครับธงจะเก็บได้ตลอดจะคูลดาวแค่1นาที เก็บ1ครั้งเท่ากับ1คะแนน ใครเก็บธงอยู่ก็แทงให้หมดครับ เอาเก็บธงเขาก็เหมือนกันคือเก็บ ธงเขาจะอยู่เหมือนเดิมนะเขาก็จะเฝ้าเหมือนอยู่เหมือนเดิมนะครับเขาจะ cooldown แค่90วิเท่านั้นในการเกิดธงแต่ละครั้ง
ศึกลุงเปิงพม่า
เราสามารถ
พม่านำทัพอังกฤษ
ประมาณนั้นคล้ายๆ แต่ก็ไม่เชิงขนาดนั้นเพราะว่าตอนเนี้ยไอ้รูปแบบการเก็บธงแล้วกลับมาคือมันค่อนข้างยากเพราะว่าหนึ่งตัวมันบั๊กล่องหนกันเยอะ การคุมตัวมันค่อนข้างแบบลำบากถ้าเป็นคะแนน อย่างน้อยอ่ะ
ขอคนหนึ่งหัวใจนะครับขอคนละหนึ่งหัวใจเดี๋ยวคนดูขอคนละหนึ่งหัวใจหน่อยครับกดหัวใจคนละหนึ่งหัวใจหน่อยดิ
เอาการบ้านก่อนคือรีบ แบ่งกลุ่มให้เป็น3กลุ่มเท่าๆกันโดยที่เช็คอาวุธของแต่ละคนว่า กลุ่มไหนไปไหนไปไหนแล้วก็หาหัวหน้า3คนไว้ เอาไว้คุยกันว่า ว่าจะไปบุกนี้นะจะไปบุกนี้นะ มึงไปบุก A ไปบุก A อะไรเงี้ยช่วยๆกัน งงไหม ตอนเนี้ย ตั้งกลุ่มก่อน3กลุ่มเท่าๆกัน ตั้งยังไงก็แล้วแต่ แต่ขอให้ปี5เป็นแกนนำแล้วกัน โอเคนะตั้งเร็วๆอย่าไปคุยตรงนี้อื่นก่อน
เอาเลยครับปี5ไปแบ่งกลุ่มเลยพี่เราไปเลย
เราแบ่งปี5เป็น3กลุ่มเท่ากันก่อนดีกว่า
ปี4ปีลง4ลำลงไปรอก่อนเด็กๆ
ครับ
ไอ้หวังมองไป
ให้เขาแบ่งกันเลยเพราะผม solo player อยู่แล้ว ผมไม่ค่อยอยากไปสูงสิงกับคนที่ผมไม่รู้จัก
พี่วาเรียน
นี่น้อง
กูมาเพื่อลุยเดี่ยวอยู่แล้วงาน
ไม่ได้
ไอ้รถอยู่บ้านแต่โรงเรียนเราแม่งโคตรเยอะอ่ะเยอะ
เห็นหน้าที่เป็นปกติเลย
ว่าค่ายอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวแม่งกระทืบกูไอสัตว์เย็ดแม่ไม่มีแต่คนเกลียดกูอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปปลุกใจมาเด็กมาเอามีดเสียบกูตายทำไมอ่ะ
เฮ้ยแต่เห็นไอ้แบบมีคนใส่หมวกเองด้วย
ใจไอ้พวก
เนื้อคู่หรือเปล่า
ปีสามมาอย่าเพิ่งเปลี่ยนให้พวกปี5มันเกาะกลุ่มกันไปก่อนเว้ย
กระโดดทีนึงกระโดดที
พี่เจมานี่ก่อนพี่
ไอ้หวัง
เอาง่าย
มองอยู่ไหนวะ
เอาง่ายนะ
กระโดดทีนึง
มึงฟังนะให้เขาตั้งกลุ่มกันเลยส่วนไอ้ไดมอนด์เฮดมากับกูเราเป็นหน่วยเฉพาะกิจเว้ยเรา solo player มามืดเรามามืดไปม้าดำมากูเลยใครอยากเป็นม้าดำอ่ะแค่นั้นแหละ มา เราแหกกฎอยู่แล้วเว้ยมึงรู้จักอยากแปลกต้องแตกต่างป่ะ
เราสายจกธงไง
เนี่ยเรามากันไม่กี่หน่อนี่แหละเนี่ยตัวเราเนี่ยตัวตึงเราตัวแบกทีมเว้ย เราปล่อยพวกโง่นั้นมันกันป้อมไปเถอะ
โอ้โหพูดแรงเกิน
ไม่กับไอ้รถ ไม่หน่อยรถไม่หน่อย
พี่หนึ่ง
เอาว่ะลืมเลยกูตามไอ้ตะโกนนี่บ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูน่าจะโดนส้นตีนได้แหละ
อาจจะโดนโรงเรียนเรา
ไอ้หวังอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมึงฟังกูนะมึงไปหาแบบดึงตัวไอ้พวกหน้าโง่อื่นๆมาอีกดิแบบให้มันเป็นขุนศึกม้าดำกับเราอะ เชื่อกูมันจะทำให้ทีมเราชนะมันเป็นแผนกูใช้แผนพีทาโกรัสเว้ย มึงฟังนะเราจะไปทำตามเกมอะทีมอื่นเขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันมันซ้ำกันเว้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากการแข่งอีสปอร์ตที่มันแข่งแล้วมันแพ้หรอก JK อ่ะเราต้องใช้แผนที่กูใช้
เราจะเป็นนินจาไง
นินจาไงมึงไปตามมันตัวมามึงคิดว่าตัวไหนตึงอ่ะมึงดึงตัวมาดิ ไอ้อุ่น
มึงก็ไปดึงมาดิ
กูไปดึงมันมาเลย ไม่เอาไม่ใช่ไม่เอา กูไม่อยากสั่งแม่งเยอะด้วยโดนส้นตีนด้วย
มา
จบโรงเรียนโดนกระทืบ
เฮ้ยมันโรงเรียนไม่มี story หรอก
เออไม่มีไงแต่กูจะสร้างความบาดหมางไม่ได้ไง ปล่อย
อีกสักเสี้ยวหนึ่ง เดี๋ยวให้เอา
พี่อยู่ไหนอะพี่
ตรงนู้นก็ได้ แบ่งสักนิดนึง
ไอโรตุสไอโรตุสอยู่ไหน
พี่มอนอยู่ไหนอะ
ผมมันสี
เอาอย่างฝั่งนู้น
ยืนหัวขาวอยู่
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับผมว่ากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามทำไมไม่ยืนแยกกัน
เนี่ยรถก็นี่ไงพี่มอนเนี่ยตรงเนี่ย
ยืนติดกันเกิน
ปีห้าฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยว
มีแต่หมานะกระเป๋ามึงบักนะ
บอกเขาเลยว่ากลุ่มบอกเขาเลยว่ากลุ่มสามตรงนี้
อันนี้กลุ่มนี่ปีห้ากลุ่มแหละ
ปีห้าตรงเนี้ยช่วยแบ่งตั้ง3-4 คน
มันแบ่งแล้วมันแบ่งแล้วมันแบ่งแล้ว
นู่นอ่ะตรง
มึงเอาเหอะ
ฮัลโหลครับพี่กลุ่มหนึ่งพี่ลองถืออาวุธหน่อยได้ไหมอ่ะ
กระเป๋าบักอะครับ
แบ่งเสร็จแล้วก็แบ่งเสร็จแล้วถืออาวุธไว้เลยอะครับเพราะมันต้องดูว่ากลุ่มไหนมีอาวุธอะไรอะ
เหลือกระจายตาม3กลุ่มเลยครับ
เอาอะไรอ่ะ
เฮ้ยที่เหลือจะอยู่กลุ่มไหนกระจายไปเลยครับให้มันเท่าๆกันครับไปเลยไปเลย1 ถึง 4ไปเลยครับ
อยู่ด้วยกัน
กระจายไปเลยกระจายไปเลย
ปล่อยพี่
บางบอล
พี่ภูมิที่รัก
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมวิ่งอยู่น่ะ
มีใครมีอาวุธ
เฮ้ยใครแทงกันอ่ะเฮ้ยใครแทงกันอ่ะแทงกันทำไมเนี่ย
กลุ่มนู้นน้อยอ่ะ
เขาจะรีโหลดมั้ง
อ๋อ
มีประแจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มีมาเชลเหรอ
บางบอล
ประแจมาเช
รอหน่อยครับ
อย่าพูดถึงไม้เชย
มีใครบ้าง
มันจะร้องไห้
ว่าไงนะ
ฟังบุกอ่ะ
ฟังบุกก็เนี่ยเอา มัน อีกกลุ่มหนึ่งไม่ใครตัวไหนจะบุกอ่ะอันนี้กลุ่มอะไรอ่ะอันนี้กลุ่มสองทีมไหนจะบุกอ่ะครับฮัลโหล
อันนี้แบ่งเป็น4กลุ่มแล้วสักกลุ่มเป็น
สี่กลุ่มอันไหนจะเป็นกลุ่มบุกอ่ะ